สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกระบะแค็บยกสูงนะคะ สีดำค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของกระบะแค็บของเราเลยนะคะ คันนี้นะคะอาแต่งไม่เยอะนะคะ ลูกค้าเอารถเป็นเน้นใช้งานค่ะ จะบอกโปรโมชั่นนะคะว่าตัวนี้นะคะดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง ห้า ปีนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชุดแต่งของแถมอาให้อะไรลูกค้าบ้าง ตัวนี้แต่งไม่เยอะนะคะ เป็นรถใช้งานนะคะ เน้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่ง หกสิบ งวดค่ะ ตัวนี้จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ติดเพิ่มให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ที่มีขนาด หก นิ้ว มีหมุดที่เป็นสีดำด้านค่ะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมยางเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางของบิตโตนนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ลมดำค่ะ บันไดข้างนะคะ ขนาดฟิล์มนะคะ คันนี้ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถระบุได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันค่ะ ใส่กระบะไลเนอร์ให้ไปนะคะ พอรถเดิมๆที่มาจากโรงงานจะไม่มีไลเนอร์นะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นกระบะไลเนอร์ของ Ford แท้ให้ไปด้วยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ของเรานะคะ ตัวกันชนหลังนะคะ จะเป็นตัวใหม่ค่ะ จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่จุด ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้นะคะอาติดตัวช่วยผ่อนแรงฝาท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะเปิดปิดให้ดูค่ะ ตัวช่วยผ่อนแรงเราสามารถที่จะเปิดปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวนะคะ เดี๋ยวอาปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ เราเป็นกระบะแค็บเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดของแถมทั้งหมดนะคะ ที่อาแถมให้ไป พร้อมกับตัวเบาะแคปนะคะ เบาะแคปจะเป็นแบบมีพนักพิงก็ได้ ไม่มีพนักพิงก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีพนักพิงนะคะ ในกล่องนี้ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าคืออะไร ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD Ford ตัวใหญ่นะคะ อันนี้คือลูกค้าขอมาแต่ลูกค้าไม่ขอติดตั้ง ขอกลับไปติดตั้งเองที่บ้านนะ ก็จัดให้นะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์คำว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ลูกค้าขอมาก็จัดให้ค่ะ แต่ลูกค้าไม่ต้องการติดนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปติดเองที่บ้านก็จัดให้จ้ะ ในรุ่น New Ford Ranger นะคะ ตัว XLT ของเรานะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองดอกค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ พร้อมมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ มีหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวจอตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ใหม่นะคะ รองรับได้ทั้งมือถือคือ Apple CarPlay หรือว่าตัว Android Auto ก็รองรับได้นะคะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เบาะนะคะยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็จัดให้ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าบอกว่าขอเป็นรถใช้งานไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ เป็นไงบ้างคะดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวนะคะ เจ้า Ford Ranger กระบะแค็บยกสูงของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ